นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับทุกท่านที่ไม่ได้ร่วมพิธีเนี่ยก็จะได้รับความคุ้มครอง ดวงชะตาชีวิตจากองค์สหัมบดีพรหมพรหมที่ใหญ่ที่สุดนะครับพรหมที่เป็นอธิบดีของพรหมทั้งมวลนะครับสาธุทุกท่านนะครับ สาธุครับ
อาตมาจะพาโยมเวียนทักษิณา บูชาคุณพระพุทธเจ้า หมื่นโลกธาตุกัน โอมมานิเบเมโฮ อา โอมมานิเบเมโฮ อา โอมมานิเบเมโฮ อา อามานิเบเมโฮ โอมมานิเบเมโฮ อา
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับทั้งสี่สิบท่านนะครับวันนี้ใครไม่เชื่อกูเชื่อ อี พี พิเศษครับเรารวมพลคนมีบุญนะครับทั้งสี่สิบกว่าท่านสมาชิกครอบครัวใครไม่เชื่อกูเชื่ออยู่ที่วัดสมานานัมบริหารนะครับหรือว่าวัดยวนสะพานขาววันนี้นะครับเราได้รับโอกาสอันดีจากวัดนะครับให้ทำพิธีสวดเสริมดวงนะครับแล้วก็ปฏิบัติบูชาเนื่องในวันวิสาขบูชาครับวันนี้ผู้มีบุญนะครับจะมารับบุญเผื่อกับสมาชิกครอบครัวใครไม่เชื่อกูเชื่อที่ไม่ได้มานะครับบรรยากาศของงานปฏิบัติบูชาณวัดสมานานัมบริหารจะเป็นยังไงเราเข้าไปรับบุญกันเลยนะครับเชิญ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 ครับ วันนี้เราขอเอาเรื่องเอาชัยก่อนเรามาเอาความโด่งดังนะครับก่อนที่จะเข้าไป ทำพิธีในโบสถ์นะครับแล้วก็หลังจากทำพิธีใครขอพรอะไรก็เขียนชื่อนามสกุลแล้วค่อยๆมาผูกไว้นะครับอาเชิญครับเชิญรับความโด่งดังและความเฮงๆปังๆสักสามครั้งครับเป็นพุทธบูชา
น้ำมวยตอมพื้นถิ่นเปิงคือของเบียนพระเบียก็คือเอ็มตายไรเครื่องสร้างดุกุกท็อปเปิ้งที่เปิดของต่างปางบากินปางเหมือเตี้ยเย่พระเพียงเยียนที่ลองบ้าโบบ
สัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สา ขอให้ทุกท่านตั้งจิตของเราให้ให้เปิดสว่างวาบทุกคนรู้สึกสบายตอนไหนทุกคนรู้สึกว่าเห็นแสงอะไรแล้ว สบายใจที่สุดบางคนเห็นแสงพระอาทิตย์แล้วสบายใจที่สุด บางคนเห็นแสงพระจันทร์วันเพ็ญแล้วสบายใจที่สุด บางคนเห็นแสงเวลานั่งปฏิบัติธรรมแล้วสบายใจที่สุดดึงแสงนั้นขึ้นมาแล้วก็วันนี้เราจะรับพลังศักดิ์สิทธิ์จากอักษรที่เป็นหัวใจของพระสูตรในมหายานก็คือโอมมณีปัทเมหุม อันนี้เป็นเคล็ดลับการดึงพลังจากมนตราศักดิ์สิทธิ์นะครับเข้าสู่สภาวะจิตเข้าสู่ดวงเราโอม มณี ปัทเมหุมแปลว่าดอกบัวได้บานแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ทำยังไงก็ตามแต่ให้เรารู้สึกว่าจิตเราได้บานตามดอกบัวนะครับแล้วก็ดึงเอา อะตอมดึงเอาคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เป็นมงคลอยู่ในโบสถ์แห่งนี้สู่จิตเราด้วยการภาวนาว่าโอมมณีปัทเมหุมพร้อมกันเก้าจบ โอมมณีปัทเม หุม โอ มมณีปัทเม หุม
ทั้งหมดทุกท่านลุกขึ้นยืน อาตมาจะพาโยมเวียนทักษิณา บูชาคุณพระพุทธเจ้าหมื่นโลกธาตุกัน
ตอนนี้ก็เข้าสู่ ช่วงการสักการะบูชาและปฏิบัติบูชาไปในตัวด้วยนั่นก็คือจะถวายประทีปทั้งร้อยแปดดอกนะครับ เดินประทักษิณาวัตรนะครับโดยที่องค์ตะจะพาปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าทั้งหมื่นโลกธาตุแล้วก็พระโพธิสัตว์เจ้าครับ ร่วมบุญด้วยกันนะครับ
ทักษิณาบูชาคุณพระรัตนตรัยทั่วหมื่นโลกธาตุซึ่งเราสมมุติกันเรามีความเชื่อกันว่าตรงนี้คือจักรวาลใหญ่นะนึกออกไหม ขณะที่เรากำลังเดินไปอาตมาก็จะนำโยมนี่แหละ โอมมานิเป เม โหง อา โอมมานิเป เมโหง อา โอมมานิเป เมโหง อา โอมมานิเป เมโหง อา อามานิเป เมโห โอมมานิเป เมโหง อา น้อย เลียวเยียววา เซง อานา
อันนี้ก็ถึงขั้นตอนการถวายมหาสังฆทานนะครับ
มาเข้ามา อ่า
เชิญครับนี่คือสังฆทานบางส่วนนะครับที่เราจะนำไปให้พระภิกษุสงฆ์ท่านได้ใช้แล้วก็
ครับ อ่า
ฝากข้าวสารแจกทาน
ครับอ่า
ตามที่ท่านเห็นสมควรนะครับสาธุครับ
โอเคโอเคโอเครับอ่ารับอ่ารับ
สาธุสาธุ
อ่ารับรับเอาถวายถวายอ่ารับอ่าสาธุสาธุสาธุโอเคละเรียบร้อยเรียบร้อยงั้นเดี๋ยวโยมกรวดน้ำ
สาธุครับ
อ่าเอาเอาบุญให้กับเทวดาให้กับเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในอุโบสถนี้ที่เขามาอนุโมทนากันแล้วก็เดี๋ยวท่านก็จะได้คุ้มครองเรานะ
อิ่มบุญ ก็ดีใจเพราะว่าเคยมาที่วัดแล้วแล้วก็ ได้ได้มาในวันที่เป็นวันสำคัญของทางพุทธศาสนาด้วยคือวันวิสาขะวันนี้ก็ยิ่งรู้สึกดี
เรารู้สึกปลื้มใจมากเลยที่ได้มากราบนมัสการที่นี่แล้วก็คิดว่ากลับไปก็จะไปบอกคนอื่นไปบอกบุญให้เขามาทำที่นี่ค่ะ
มามาครั้งแรกก็ก็ประทับใจเลย การดูแลของทีมงาน อย่างดีหมด
เราได้รับโอกาสอันดีนะครับสมาชิกครอบครัวใครไม่เชื่อกูเชื่อทุกท่านจะได้เขียนชื่อนามสกุลนะครับแล้วครับจะขอโอกาสจากองค์ตะนะครับนำชื่อนามสกุลทุกท่านเหล่านี้นะครับไปฝากไว้ใต้ฐานองค์สหัมบดีพรหมนะครับก็เป็นเคล็ดเป็นสัญลักษณ์มงคลอย่างหนึ่งว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับทุกท่านที่มาได้ร่วมพิธีเนี่ยก็จะได้รับความคุ้มครองดวงชะตาชีวิตจากองค์สหัมบดีพรหมพรหมที่ใหญ่ที่สุดนะครับพรหมที่เป็นอธิบดีของพรหมทั้งมวลนะครับสาธุทุกท่านนะครับ สาธุครับ
Hương cho sáng ngong tư bù thì mình chứng tức ngô cũng quốc nhiên nằm quốc lại xa ngọc thái quốc sắc ta can phước từ hiểm sư đệ tử chun na đang. อ้าวกราบสามครั้งผู้ที่มีรายชื่อก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไป
อ่ะโอเคหลังจากเสร็จพิธีปฏิบัติบูชาแล้วก็ก่อนที่จะไปถวายเพลแล้วก็รับประทานอาหารร่วมกันนะครับวันนี้นะครับองค์ตะในนามของวัดสมณนามบริหารก็จะมี วัตถุมงคล
อาหาวัตถุมงคล
เป็นของที่ระลึกเป็นมหามงคลมอบให้มีอะไรบ้างครับองค์ตะครับ
ครับอ่าก็มีมีปู่ชีวกนะเขาเรียกว่าเนื้อเราเรียกกันว่าเนื้อเนื้อจินดามณีเนื้อผงจินดามณีแล้วก็
อ่า
การ์ดเขาเรียกว่าการ์ดเขาเราทำขึ้นมาเขาเรียกว่าเป็นที่ระลึก ชุดที่หลวงพ่อใส่อยู่ในนี้เป็นชุดพระราชทานโดยพระบาทสมเด็จพระ พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชแล้วก็เป็นชุดสุดท้ายในคณะสงฆ์อนัมนิกายที่ได้รับชุดนี้ แล้วก็ไม่มีใครได้โอกาสได้มีได้รับอีกแล้วเพราะว่าคุณวิเศษไม่ถึง นี่ท่านคือท่านมีมีความมีคุณวิเศษมากสามารถเชิญวิญญาณเรียกมาถามถ่ายได้
ครับ
อะไรได้อย่างนี้นึกออกมาท่านจึงได้เราก็เลยคิดถึงท่านว่าชุดนี้เราเรียกว่าชุดปราบมารอะ
สาธุ
นึกออกว่าโยมเอาไปพกไปพาไว้ก็คือเต็มเต็มองค์เลยชุดนี้พร้อมที่จะ อะไรทุกอย่างที่จะอุปสรรคของโยมท่านก็จะช่วยแต่ขอให้นึกถึงท่านนะท่านชื่อหลวงพ่อเบาเอิงนะแล้วก็จะมีลายเซ็นของท่านคือเป็นลายมือที่ท่านเซ็นเอาไว้เป็นเป็นอนุสรณ์เราไปคอปคอปปี้จากนั้นมาเอามาวางไว้ก็ถือว่ามีจิตและวิญญาณของท่านอยู่บน
ลุย
ใบนี้แม้กระทั่งตัวลายยันเองก็ดีเป็นการรจนาขึ้นมาโดยท่านเองท่านรจนาท่านเขียนเองท่านเป็นเป็นปราชญ์ละเราเรียกว่าปราชญ์บาทรูปหนึ่งก็เลยจะเอาเนี่ยไว้เป็นที่ระลึกในฐานะที่โยมได้มารู้จักวัดยนต์สะพานขาวได้รู้จักองค์ต้าก็ต้องรู้จักหลวงพ่อเบาเอิงด้วย
ครับ
อ่าก็เลยนำออกมาแจกและอันนี้อ่าส่วนใบนี้เนาะ ใบนี้ใบนี้เป็นเป็นยันที่หลวงพ่อท่านเขียนเอาไว้แต่นานแล้วไม่ได้เอาออกมาคือมันโดนซ่อนอยู่ในหนังสือก็เอาไปถามท่านก็คือเอาไปจุดธูปแล้วถามท่านว่าออกมาช่วยญาติโยมอะไรได้ไหมบอกว่าได้ ท่านก็อนุญาตก็คือเซ้งป่วยเขาเรียกโยนไม้เซ้งป่วยถามท่านบอกว่าได้ได้ก็เลยทำขึ้นมาพอทำขึ้นมาก็แสดงว่าท่านเราก็ได้ก็แสดงว่าท่านการันตีไอ้ที่ที่ปั๊มเป็นตัวไอ้ตัวสีแดงๆที่ปั๊มลงไปนี่เป็นเขาเรียกว่าพระรัตนตรัย กานี่
อ่
ส่องส่องเขาเรียกบารมีเออส่องสว่างก็แสดงว่าใบนี้ศักดิ์สิทธิ์แล้วอย่างนั้นล่ะถ้ายังไม่ได้ปั๊มตัวนี้มันก็ยังเอ๊ะมันเหมือนขาดอะไรสักอย่างหนึ่งตะกี้ก็เลยไม่นั่งปั๊มตอนที่โยมสวดมนต์นั่นแหละ
ส่องสว่างทั่วล่า ครับ ครับ
ก็เอาฤทธิ์ตัวนั้นใส่ลงไปด้วย
ครับสาธุครับ
อ่าอ่างั้นพร้อมยังเข้ามาเดี๋ยวเรามาแจก
ก็เดี๋ยวครับขออนุญาตครับ
อ่าอย่างเอาอย่าง
ก็แทนคำขอบคุณครับเนื่องจากว่า จริงๆแล้วอ่ะอยากมอบให้ทุกท่าน <laughs> แต่ว่าอันนี้กัฟจะแทนคำขอบคุณเพราะว่ากัฟเชื่อเหลือเกินว่าการนั่งรถมาจากอุดรอ่ะ ทุ่มหนึ่งอ่ะแล้วมาเนี่ยคือต้องจิตศรัทธาจริงๆก็กัฟขออนุญาตมอบ รูปเคารพนะครับบรมครูแพทย์ชีวกะโกมารภัจจ์ให้ไว้ไปสักการะที่ครอบครัวนะครับเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็เพื่อความบรรลุซึ่งธรรมอย่างเช่นบรมครูแพทย์ชีวกะโกมารภัจจ์กัฟชอบรูปเคารพของบรมครูแพทย์ชีวกะโกมารภัจจ์ที่นี่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเป็นต้นกำเนิดนะครับของรูปเคารพของบรมครูแพทย์แล้วก็ถือได้ว่าเป็น เป็นสายพลังที่เข้มข้นที่สุดนะครับก็รบกวนทั้งสามท่านมารับนะครับในนามใครไม่เชื่อกูเชื่อโดยให้องค์ตามอบให้นะครับ
เชิญเชิญเข้ามาเชิญเข้ามา อ่าเชิญเข้ามา
อันนี้เอาไว้เป็นเครื่องระลึกถึงกันเนาะเราจะได้ทำบุญด้วยกัน
เอาเอา อ่าสู้โยมสู้โยมสู้โยม
สาธุครับสาธุครับ
อ่า เออสาธุ ครับสาธุรักษาคุ้มครอง
เพิ่งกลับมาจากสปปลาวค่ะก็มาเมื่อเมื่อไม่กี่วันนี้เองค่ะที่แล้วก็มีโอกาสได้มาร่วมบุญกับทางรายการของคุณกราฟค่ะว่านี่เป็นเป็นครั้งแรกที่มานะคะแต่รู้สึกประทับใจมากค่ะแล้วก็ มีความอัศจรรย์ใจที่เกิดขึ้นมีความสุขใจแล้วก็ปิติมากค่ะนะคะเหมือนเราได้ทำบุญใหญ่เลย
เราจะถวายเพลกันนะครับก็ร่วมอานิสงส์กันขอผู้ชายแตะโต๊ะครับแล้วผู้หญิงก็ต่อๆกันมา
อ่านี่มันมีห้องห้องนี้บ้านนี้มันเท ยังโอยงกาวะโกเจ ยังเทไอดังลังเทรังมากัมเยยตามนากันก็ เอาสาธุเฮงเฮงเป็นงานมีตังเยอะๆสุขภาพดีมีตัง
ก็หลังจากที่ สวดมนต์ไหว้พระนะครับภาวนาถวายพระทหารเพลทำทานข้าวสารก็จะเป็นกิจกรรมสุดท้ายกิจกรรมสำคัญที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับถือว่าโชคดีมากวันนี้ก็คือองค์ตะจะพาเรานำกราบบูชาสังขารหลวงพ่อบ่าวเอิงไปกันเลยครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
พระภูมิเทวา
พระภูมิเทวา
ขมามิหัง
ขมามิหัง
โอมเทวะเทวา
โอมเทวะเทวา
พระภูมิเทวา
พระภูมิเทวา
ขมามิหัง
ขมามิหัง
ข้าแด่ทวยเทพเทวดา
ข้าแด่ทวยเทพเทวดา
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
ที่สถิตณที่แห่งนี้
ที่สถิตณที่แห่งนี้
โปรดเป็นสักขีพยาน
โปรดเป็นสักขีพยาน
ขออาราธนาเดชะบารมี
ขออาราธนาเดชะบารมี
คุณพระรัตนตรัยเป็นประธาน
คุณพระรัตนตรัยเป็นประธาน
ขออาราธนาเดชะบารมี
ขออาราธนาเดชะบารมี
พระโพธิสัตว์เจ้า
พระโพธิสัตว์เจ้า
หลวงพ่อเบาเอิง
หลวงพ่อบ่าวเอิง
ขอทรงได้โปรด
ขอทรงได้โปรด
ช่วยดลบันดาล
ช่วยดลบันดาล
ประทานพร
ประทานพร
จุดจุดจุด ขอให้ได้สำลิด
ขอให้ได้สำลิด
ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่น่าอัศจรรย์
ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่น่าอัศจรรย์
เร็วคืนเร็ววัน
เร็วคืนเร็ววัน
ฉับพลันทันด่วน
ฉับพลันทันด่วน
ด้วยเถิน
ด้วยเถิด
สาธุสาธุสาธุ
มีความสุขค่ะ แล้วก็ดีใจดีใจที่ได้มาร่วมในวันนี้ค่ะทำให้ พบสิ่งที่ดีๆในพระพุทธศาสนาอีกเยอะค่ะ
บุรีรัมย์ก็ไปแล้วขับรถไปเองด้วย
บุรีรัมย์ก็จะไปอีก
เบอร์พี่เด้อ
กาญจนบุรีครับ อิ่มบุญมากๆตั้งแต่เช้าเดินทางมา เพิ่งเป็นแฟนเพจได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ แต่รู้สึกว่ามีจิต
สาธุครับ
ที่รู้สึกว่า อยากจะสัมผัสได้แล้วก็อยากจะติดตามต่อไป อยากจะเป็นแฟนเพจที่ดีต่อไปเรื่อยๆ
ไลน์พี่มา
เพื่อได้อะไรก็ดีๆกลับมาในวันนี้เหมือนวันนี้ครับผม
คือพี่ติดตามเพจนี้มาก่อนหน้านี้ระยะหนึ่งก่อนที่จะไปทำไปทำงานที่สปป.ลาวแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่เคยมีโอกาสแล้วก็เห็นว่าเพจนี้เป็นรายการที่ดีค่ะที่มี มีมีโอกาสที่ทางเจ้าของรายการคุณกราฟได้มี รายการกิจกรรมที่ได้ทำบุญอยู่ตลอดเวลาซึ่งเป็นบุญที่ที่เราอยากทำด้วยค่ะแล้วก็หาทำได้ยากค่ะ
ถ้า
ที่ไหน
จัดอีกมาไหม
มาค่ะมาค่ะมาแน่นอนค่ะแล้วก็ขอเชิญชวนนะคะแฟนๆนะคะรายการของใครไม่เชื่อกูเชื่อค่ะมาร่วมบุญด้วยกันนะคะเพราะว่าคุณกราฟเนี่ยเหมือนเหมือนเป็น center ที่ดึงดูดพลังแห่งความดีนะคะให้ให้เราได้มาเจอกันและมีโอกาสได้ทำบุญดีๆร่วมกันค่ะ
ก็เสร็จสิ้นกันไปแล้วนะครับสำหรับ One Day Trip กิจกรรมพิเศษกับใครไม่เชื่อกูเชื่อณวัดสมณนำบริหารหรือว่าวัดญวนสะพานขาวครับบริบูรณ์ไปทั้งสักการะบูชาปฏิบัติบูชาบริจาคบูชาแล้วก็ทานบารมีนะครับก็กราบอนุโมทนานะครับกับสมาชิกครอบครัวใครไม่เชื่อกูเชื่อทั้งเกือบห้าสิบท่านที่มาวันนี้แล้วก็ขอกุศลนะครับจงแผ่ไปยังครอบครัวใครไม่เชื่อกูเชื่อทั้งอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับให้ได้อานิสงส์ดุจมาทำบุญทุกประการนะครับพบกับคอนเทนต์ดีๆของเราแบบนี้นะครับทุกวันที่สิบ ยี่สิบ สามสิบนะครับแล้วก็ไลฟ์สดทุกวันอังคารกับวันพุธมีกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นเรื่อยๆก็ติดตามกันแล้วก็มาร่วมกันได้นะครับสำหรับวันนี้กราฟและสมาชิกครอบครัวใครไม่เชื่อกูเชื่อเกือบห้าสิบท่านลาไปก่อนครับสวัสดีครับ